Good morning ครับเพื่อนๆ เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ยามเช้านะครับ พานิยูจิโอไปนิมนต์พระใส่บาตรยามเช้ากันนะครับ นะฮะ หมายแรกของเราก็ตั้งใจจะไปใส่บาตรผ่านหน้าวัดไซมาใต้นะครับ มุ่งหน้าสู่วัดไซมาเหนือนะครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าท่าน้ำวัดไซมาเหนือนะครับ นะฮะ ก็ มากับยูจิโอเหมือนเดิมนะครับ วันหยุดเราก็มากันไกลๆนะครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ
นิมนต์ครับ
และมาร่วมรับพรพระยามเช้าเพื่อสิริมงคลที่ดีกันครับ เชิญครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลังขอเจริญพร
สาธุครับ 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 ดาม นิมนต์ครับ นิมนต์ครับ ได้ ครับ
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุครับ ครับ พี่น้องเนนสึกแล้วเหรอครับ
ยังไม่ได้
ยังเหรอครับ ครับ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขอโยมและครอบครัวจงมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงศรัทธาโสถีพระวันตุเตบุญรักษาอยู่
ครับ สาธุครับ สาธุครับ
ครับ
สึกแล้วเหรอน้องเนน <laughs> อ่าไปไปตามหลวงพี่ไปปั่นปลอดภัยคันนี้ไปปั่นไหมลูก <laughs> อ่ะโตหน่อยมันยืมได้นะลูกนะอ่ะตามหลวงพี่ไปสาธุด้วยลูก นี่ขนาด
ใจรับพรโยมนะเพราะว่าอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังขอให้เจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิทานธนสมบัติให้ลมนะเจริญ
สาธุครับสาธุครับสาธุครับ
สาธุยัง
ไป บ๊ายบาย สาธุลาก่อนมองหน้าไป อือไปไปไป ครับ นิมนต์พระใส่บาตรสี่รูปนะครับ ที่วัดไซมะเหนือนะครับ แล้วเดี๋ยวไปใส่บาตรที่วัดไซมะใต้อีกนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ท่าน้ำวัดไซมะเหนือนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวให้ฟังเสียงบรรยากาศธรรมชาตินะฮะ นกร้องไก่ไก่ขันยามเช้าเพลินๆกันแล้วกันนะครับ สวยใช่ ถ้ามีไฟหน่อยจะสวยนี้เนี่ย เป็นไงบ้างครับเสียงธรรมชาตินะครับตอกคุณสวยมากนะครับแต่ว่าแสงยังไม่สว่างพอถ้าสว่างพอจะสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับตัดกลับมาที่วัดไซมาใต้ครับ ครับหลวงพี่นิมนต์ด้านหน้านี้ ครับ โอเคครับ
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุครับ
สาธุ
ครับ อ้าวหลวงตามมาพอดีหมดแล้ว พอดีครับ สาธุครับสาธุครับอนุโมทนาบุญด้วยครับ สาธุ
วาทนาสีลิสนิจังวุฑฒาปจายโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพลัง
ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่สาวทั้งสองคนด้วยนะครับพยายามไม่อยากจะตัดเสียงข้างนอกนะครับเพราะว่าอยากให้ฟังเสียงธรรมชาติรองไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับท่าน้ำวัดไซมาใต้นะครับอย่าเจ็บอย่าจนรวยๆนะครับพรหลวงพ่อใหญ่วัดไซมาใต้นะครับ อ๋อมาไม่ทันครับ สวัสดีครับคุณแม่มาแล้วมาแล้วสองรูปสองรูป
ไม่ได้เก้าอี้มา มันไม่กัดหรอกเนาะ เออ สวัสดีครับ จ้า ตัว เอาตัวขึ้น
สาธุสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสี ริสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขัง
สาธุ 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 สาธุ
โยมใจ
ค่ะ
บอกเขาดี
ค่ะ
พรุ่งนี้มาอีกวันหนึ่งนะแต่มาเจยวัดแล้วนะไม่จะมาแล้ว แม่อยู่ต่างจังหวัด
เหรอ
มีปัญหาในวัดมากมายมหาศาลไม่แก้ไม่ได้แล้วก็พูดไม่ได้
อ๋อ เจ้าค่ะ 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 สาธุ เจ้าค่ะ
ก็ ตกใจเหมือนกันครับ หลวงตาบอกว่าพรุ่งนี้จะมาวันสุดท้ายนะครับ และอาจจะไม่ได้มาอีกนานเลยนะครับจริงๆบอกจะไม่กลับมาผมก็ตกใจ จะย้ายวัดไปจำพรรษาที่อุตรดิตถ์นะครับนะฮะก็ไปแก้ปัญหาทางนู้นครับนะฮะก็อนุโมทนากับหลวงตาด้วยนะครับ ก็คงใส่บาตรพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ ที่เจอหลวงตาองค์นี้รูปนี้นะครับ อ่าอนุโมทนาบุญกับพี่ชาย อดีตพนักงานการไฟฟ้านครหลวงด้วยนะครับ
อภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวัณโณสุขัง
อย่าให้เหลือเลยรู้
โยมพรุ่งนี้จะมามาอีกวันนะแล้วก็จะย้ายวัดแล้วนะไม่มานะแล้วไปอยู่จังหวัด
ไปต่างจังหวัดเหรอ นานไหม
ไม่มาแล้ว
อ๋ออยู่นู่นเลยเหรอ ใช่ อ่า
ตามที่นู่นเลยครับ ด้วยครับอนุโมทนาบุญด้วยครับพี่
สาธุอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขัง พลัง หลวงตาพรุ่งนี้มาอีกวันหนึ่งนะเราจะขอย้ายวัดแล้วไปอยู่ต่างจังหวัด
ก็วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับหลวงตามาก็บอกลำลาญาติโยมนะครับ ก็อนุโมทนาบุญกันด้วยนะครับนะฮะถ้าโชคดีก็คงได้เจออีกนะครับ
สาธุจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุ เดี๋ยวยายเดี๋ยวพรุ่งนี้อาตมาเรามาอีกวันหนึ่งนะ ยายจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่ได้มาแล้วมีพระองค์นี้มาอีกอาทิตย์หนึ่ง
อืม
เราก็สึก แต่เนื้อไม่มีพระมานะ
พรุ่งนี้ก็มา
จ้ะ รับตายายไปใส่บาตรแทนแล้วกัน
<laughs>
ครับ
ครับ
อืมโอเค
ดีสวัสดีสวัสดี
อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญที่เราทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดา ครูบาอาจารย์ตัวข้าพเจ้าภริยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลาย ให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้ และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้ สาธุ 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 แม่บ้านโวยวายครับยูจิโอะ <laughs> ตะกะครับแย่งขโมยขนม <laughs> กินอีกแล้วนะครับ โอเค มีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เสียงนกร้องบรรยากาศยามเช้าค่อนข้างดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวสายๆนะครับ ขอเป็นนักปั่นเดียวดายนะครับ Solitary Cycling นะครับ ว่าจะปั่นไปแถวดูบัวนะครับ แล้วก็นครชัยศรีนะครับ เอฟ ซี ก็ติดตามกันได้นะครับ โอเคครับ มีความสุขทุกคนทุกท่านครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ อาหารเช้าครับ แม่บ้านเตรียมไว้ให้นะครับ แล้วเราล่ะหืมแต่ขโมยอะไรกินมาหืม แปรงฟันเลย